สวัสดีครับผมชื่ออนพพงษ์ลนตีนะครับอายุ32ปีนะครับก็คือมีปัญหาเป็นลิสีดวงนะครับแล้วก็เป็นเส้นเลือดขอดเส้นใหญ่ด้วยเส้นเลือดขอดเนี่ยเป็นตั้งแต่มอต้นเลยครับผมส่วนตัวครับมีอาการเหมือนท้องผูกเรื้อลังก็คือถ่ายบ่อยเพิ่งเพิ่งมีอาการลิสีดวงประมาณ2-3ปีที่แล้วเงี้ยครับเริ่มจากแสบก้นบ่อยนะครับแล้วติ่งก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตอนแรกก็ยังอยู่ในยังอยู่ในข้างในแต่พอมัน หนักเข้าหนักเข้าปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มออกมาแล้วประมาณระยะที่ที่2อถึงสเนี่ยครับถ่ายเป็นเลือดคิดว่ามันเป็นปัญหาไม่ใหญ่มากก็เลยไม่ได้ไปหาหมอนะครับพอใช้ชีวิตทุกวันทุกวันมันก็ทรมานมากขึ้นเรื่อยๆครับก็เลยรู้สึกว่าต้องต้องหาอะไรมามาดูแลตัวเองแล้วอย่างเงี้ยครับพอมาลองกินลิจิอะครับประมาณ2อสวันแรกอะคือเห็นผลเลยก็คือมันถ่ายไม่เป็นเลือดครับแสบน้อยลงนะครับ ติ่งเนี่ยก็ยุบยุบเข้าไปข้างในจากที่ตอนแรกมันโผลออกมาข้างนอกนะครับแล้วก็ที่ที่แบบประทับใจมากคือมันช่วยเส้นเลือดขอดด้วยเส้นเลือดขอดเนี่ยมันมันยุบลงเล็กลงแล้วก็นุ่มลงครับผมที่มั่นใจทานตัวนี้นะครับเพราะว่าเห็นด็อกเตอร์เขาผลิตสินค้าเองนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลธรมาพิบาลดีเด่นนะครับก็คือใช้วัตถุดิบที่ปลอดภัยนะครับและมีงานวิจัยระดับโลกนะครับก็เลยมั่นใจที่ทานทานแล้วได้ผลจริงๆครับผม